ลูกค้าช่วงนี้มีลูกค้า ถามมาเยอะถามไม่เยอะเลย เอ๊ซื้อ power ไป ซื้อ power รุ่นสามสิบหกไป หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ ซื้อปรีไปจะไปต่อเองซื้อปรีไปซื้อไมค์ไปซื้อรางปลั๊กไปจะไปต่อเอง กลัวต่อผิดกลัวต่อไม่ถูกบ้างอะไรมั่งเดี๋ยวที่ต้อยจะต่อจะต่อให้ลูกค้าดูนะ ตัวนี้เป็น power ตัวสามสิบหกนะสามสิบหกนี่ก็คือ เฮียต้อยเอามา หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ที่ต้อยมาขับสิบแปด สี่ใบสิบแปด สิบแปดโครงหล่อด้วยนะสี่ใบโครงหล่อของเฮียต้อย หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ แม่เหล็กสองร้อยยี่สิบ เดี๋ยวเฮียต้อยจะแกะ จะแกะให้ลูกค้า ดูว่า ลูกค้ากลัวต่อไม่ถูกเดี๋ยวเฮียต้อยจะต่อให้ลูกค้าดู อึ๊บ ตัวสามหกนะ เป็นปลี ปีก็เป็นปีคาราโอเกะเป็นปีของนากาชิ ปีคาราโอเกะของแบรนด์นากาชิเนี่ยก็จะมีเล่น เล่นการ์ดได้เล่น ยู เอส บี ได้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะลูกค้ากดไปที่โหมดเลยนะเชื่อมต่อบลูทูธได้ แล้วก็เล่นไมค์ได้สองตัวนะปีคาราโอเกะของของแบรนด์นากาชินะ ปีตั้งปั๊บ ไมค์นี่ก็ ไมค์อย่างดีเลยมันไมค์รุ่นใหม่อย่างดีเลยนะ หยิบไมค์มา ไมค์รุ่นนี้มันเป็นไมค์ติด rack อะลูกค้าเป็นไมค์ติด rack ติด rack ก็สายสัญญาณเนี่ยมันอยู่มันอยู่ใน rack ได้ลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยนะ ขานี้มีให้ต่างหากนะขาเหล็กฉากที่จะไปติด rack อะน็อตน็อตจะมีพร้อมอยู่ในถุงเนี่ย มีน็อตให้พร้อมเลยนะ นะลูกค้าไปก็ลูกค้าใส่ใส่ไว้ที่ข้างๆสองข้างนี่เลยนะเอาไว้ติด rack นะอยู่ในถุงเนี่ย แต่ตอนนี้เฮียต้อยไม่ได้ไม่ได้ใส่เข้าไปต่อไปก็จะเป็นรางปลั๊ก ต่อไปจะเป็นรางปลั๊กนะรางปลั๊กนี่ก็คือรางปลั๊กก็แบรนด์ของแบรนด์นากาชิ ของแบรนด์นากาชินะจะอันนี้ชาร์จโทรศัพท์ได้นะลูกค้าที่เห็นรูรูรูปลั๊กเนี่ยอันนี้ไว้ชาร์จโทรศัพท์นะ เบรกเกอร์ ไฟรั่วไฟเกินไฟเกินไฟตกเบรกเกอร์ก็จะตัดนะบางทีบ้านนอกเนี่ยไฟชอบตกเบรกเกอร์ก็จะตัดอันนี้ควบคุมฮะสำคัญเป็นหัวใจเลยข้างหน้าก็ก็มีเป้าได้สองตัวเอาไว้เสียบชาร์จ เอาไว้เสียบชาร์จโทรศัพท์ใช้โน้ตบุ๊กแต่ลูกค้าอย่าเอาพัดลมมาเสียบนะไม่ได้นะเพราะว่าพัดลมเป็นมอเตอร์ข้างหลังนี่ก็จะมีปลั๊กให้ปลั๊กตัวเมียหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะแปดตัวเก้าตัวสิบตัวรวมทั้งข้างหน้าเลยนะเป็นปลั๊กของแบรนด์นากาชิจะมีสิบ สิบเบ้าก็ได้แล้วตอนนี้วิธีการการต่อลูกค้าเดี๋ยวให้ต้อยหมุนโต๊ะก่อนสักกัน วิธีการต่อนะลูกค้าลูกค้าก็เอาสาย เอ ซี เนี่ยมาเสียบเข้าเข้ารูไหนก็ได้นะเสียบเข้าไปเลยนะ แล้วก็นี่สายของ pre ลูกค้าก็เสียบเข้าไปเลย นะถ้าเกิดมันจมมันหลุดเข้าไปข้างในนะลูกค้าถ้าเกิดมันจมมาก มันหลุดเข้าไปข้างในนะเพราะว่าปลั๊กรุ่นใหม่มันยังมียังมีข้อข้อพลาสติกเนี่ยที่ทำมามอกเขาต้องเดี๋ยวนี้มอกเขาต้องให้ทำข้อตรงนี้ละเป็นข้อพลาสติกบางทีปลั๊กบางตัวมาทำข้อมายาวไปเวลาเสียบเข้าไปเนี่ย มันจมลึกไปฮะหลุดไปเลยฮะลูกค้าดึงมานิดนึงฮะดึงออกมานิดนึงนะไฟจะได้ spark ไมค์ก็จะมีปลั๊กของ เอ ซี แต่ของไมค์นะอันนี้ของไมค์นะ เสียบเข้าไปเลย ปลั๊กตัวนี้สิบสองโวลต์นะลูกค้าก็เลือกได้รูไหนก็ได้นะเลือกได้อันนี้ก็มีข้อลึกอีกละบางทีบางบางปลั๊กบางตัวที่มาเนี่ยข้อมันจะลึกถ้าข้อไม่ลึกมันจะไม่จมถ้าเนี่ยตัวนี้มันข้อมันลึกไปเยอะหน่อยลูกค้าก็เสียบเข้าไป มันหลุดถ้าถ้าถ้ามันจมเข้าไปลูกค้าดึงมานิดนึงฮะดึงมานิดนึงนะดึงมานิดนึง ก็จะได้ไมค์ ปลั๊กพร้อมแล้วนะสายสัญญาณของไมค์จะไปเข้าที่ mix ก็ได้เข้าที่ pre ก็ได้นะเข้าที่ pre ก็ได้ pre ก็ไปเข้าข้างหน้า นะสายสัญญาณอันนี้จะไปเข้าข้างหน้าของ pre เดี๋ยวเฮียต้อยจะเสียบให้ดูดูดูทีหลังแล้วกัน สายสัญญาณเนี่ย ลูกค้าเลือกใช้ได้เลยนะเป็นสาย เอ็กซ์ แอล อาร์ ก็ได้เป็นสาย เอ็กซ์ แอล อาร์ ก็ได้สาย เอ็กซ์ แอล อาร์ ก็จะ สัญญาณก็จะดีฝ่าสาย jack phone นะแต่ตอนนี้เฮียต้อยใช้สาย jack phone สาย jack phone ลูกค้าเสียบสาย jack phone นะเสียบเข้าไป เสียบตามแนวเลยนะถ้าตามแนวนี้เสียบเข้าไปเลยนะแนวเป็นแนวไปเลยนะ เป็นแนวเลยเสียบเข้าไปนะเป็นแนวอันนี้เป็นเป็นเป็นเสียงกลาง อ่าเป็นแนวเลยนะถ้าเป็นแนวเลยนะ เป็นแนวอย่างเงี้ยถ้าลูกค้าเสียบตามแนวอย่างนี้นะแล้วก็จะมีสายที่จะเข้าลำโพง ลูกค้าต้องเอารูล่างไปไว้กลาง รูล่างนะ ถ้ารูล่างเนี่ยรูล่างลูกค้าต้องเอามาไว้ที่เสียงกลาง เสียงกลางนะ เสียงกลางนะรูบน รูบน รู speakon รูบนนะลูกค้าต้องเอากลับมาสลับมาเป็นเบส เป็นเป็นตู้เบสแล้วก็เอาเบสพ่วงกันกลางพ่วงกัน อย่างเงี้ยเบสพ่วงกันกลางพ่วงกันถ้าลูกค้าอยากจะเอารูบนเป็นกลาง รูบนเนี่ยเป็นเป็นกลางรูล่างเป็นเบสได้เหมือนกันฮะ ลูกค้าถ้าลูกค้าเอารูบนเป็นกลางใช่ไหมลูกค้าอยากได้รูรูบนเนี่ยไปเสียบไปเสียบกลางไปเสียบขึ้นบนเป็นกลางก็ได้เหมือนกันนะลูกค้าอย่างนี้นะลูกค้าก็สลับ เอารูบนที่เป็นกลางรูล่างเป็นเบส รูล่างเป็นเบสนะ รูล่างเป็นเบสรูบนเป็นกลางแต่ลูกค้าต้องต้องสลับสายสัญญาณนะ สลับสายสัญญาณที่สสสายสัญญาณที่มาเข้าปีด้วยนะสลับไฟกันอย่างเงี้ย ไฟกันนะไฟกันสลับสลับกันจากรูนี้ไปเข้าเบส นะอันนี้เป็นเบส ให้สายสลับกัน อันนี้ไปเข้ากลาง อันนี้ก็สายจะสลับกันแล้ว สายตัวนี้จะสลับกันนะตัวบนตัวบนก็จะเป็นเป็นกลาง จาก power นะที่ power เนี่ยรู speakon ข้างบนเนี่ยก็จะเป็นกลาง จากจากจาก power speakon ด้านล่าง ก็จะเป็นเบสอันนี้ก็ไม่ไฟกันสายไม่ไฟกันแต่ลูกค้าต้องไขว้สายที่สายสัญญาณสองเส้นเนี่ย ไฟไฟกันฮะไฟกันอย่างเงี้ยแบบที่ต้อยทำนะไฟกันไปไฟกันนะ ตอนนี้ลูกค้าสังเกตตัวนี้ไหม สังเกตปุ่มปุ่ม volume ตัวแรกเนี่ยตัวนี้จะเป็นปรับเบสฮะปรับเบสลูกค้าเป็น cross cross ที่ปรับเบสลูกค้าเอาไว้ที่ประมาณเลขหกนี่ก็ได้เลขหกนะ อันนี้ก็ปรับความถี่ความถี่แต่นี้ power ตัวเดียวเนี่ยลูกค้าจะใช้ได้แค่ volume ตัวเดียวเพราะว่าใช้ power ตัวเดียว ความถี่ลูกค้าก็ปรับไว้ประมาณเนี้ย ประมาณที่เฮียต้อยปรับนะตัวนี้ใช้ไม่ได้แล้วเพราะว่าตัวนี้มันไม่มีผลอะไรทำไมถึงไม่มีผลเพราะว่าตัวนี้เป็นถ้าเกิดลูกค้าใช้เป็น power สองตัว power สองตัวก็หมายถึงว่าเอ่อเป็นสเตอริโอตัวล่างเป็นเบสอีกตัวจะจะไปทำเป็นกลางก็ volume ตัวนี้ก็จะปรับได้ซ้ายขวาปรับเป็นซ้ายขวาเลยตอนนี้เราใช้ power ตัวเดียวเป็น mono ก็ใช้คือตัวเดียวปรับได้แค่ตัวเดียวความถี่นะลูกค้าก็ปรับแบบเฮียต้อยปรับเนี่ย ปรับแบบเฮียต้อยปรับก็ สวิตช์พวกนี้ ลูกค้าก็ถ้าถ้าลูกค้าไม่ไม่เล่น cross ลูกค้าก็ไม่ต้องไปกดมัน ก็ไม่ต้องไปกดมันนะถ้าลูกค้าจะเล่น cross จะเล่น cross นะเบสหนักๆลูกค้ากดบนกดล่างเลย ก็ volume ตัวนี้ความถี่ตัวนี้ก็คือตัวนี้ ความถี่ข้างล่าง ก็คือ volume ตัวล่างลูกค้าก็ปรับความถี่ได้เลยฮะถ้าถ้าลูกค้าเล่นจะเบสเบสหนักๆปรับความถี่มา แต่เฮียต้อยก็ปรับไว้ที่ตรงกลางก่อนถ้ายังเบสกระแทกไม่พอก็บิดเข้าไปอีกหน่อยฮะก็อันนี้จะมีคู่มือให้นะแต่ว่าปกติเบสมันก็หนักอยู่แล้วเฮียต้อยก็ไม่ได้เล่น ไม่ได้ปรับเท่าไหร่หรอก ในกล่องเนี่ย ในกล่องจาก power ลูกค้าจะมีคู่มือไปให้จะจะบอกวิธีการการปรับ cross เลยฮะผมนี่คือต้องปรับยังไงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าลูกค้าลองอ่านดูนะแต่เฮียต้อยก็อธิบายคร่าวๆให้ลูกค้าพอพอเข้าใจคร่าวๆแล้วนะ ด้านหน้านี่คือสายสัญญาณของไมค์ลูกค้าก็มาเลือก มาเสียบไว้ที่ที่ pre เลยฮะรูไหนก็ได้นะสองรูเนี่ยเป็นไมค์ตัวนี้จะเป็นเล่นไมค์ได้สองตัวถ้าลูกค้าจะเสียบรูที่หนึ่งลูกค้าก็กดเข้าไปรูที่หนึ่งลูกค้าก็เล่นไมค์ตัวที่หนึ่งนะ ลูกค้าก็ปิดไมค์ตัวหลังถ้าลูกค้าจะเสียบเข้าไปตัวรูที่สองลูกค้าก็มาเล่นตัวตัวที่สองนะอันนี้เสียบรูที่หนึ่ง แล้วก็มาเล่น volume ตัวที่หนึ่งนะอันนี้ก็ปิดไว้ตัวนี้ก็เป็นเบส เบสลูกค้าเล่นไมค์ลูกค้าไม่ต้องไปปรับมากเอานิดหน่อยก็พอตัวนี้เป็นเบสของไมค์นะ อันนี้เป็นแหลม แหลมของไมค์ลูกค้าก็ปรับประมาณเที่ยงก่อนก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นเสียงกลางของไมค์นะ ตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อเอฟเฟกของไมค์เอาไว้ที่เที่ยงก่อนตัวนี้จะเป็น Echo Echo ลูกค้าเปิดนิดเดียวก็พอ Echo ตัวนี้จะเป็น balance ซ้ายขวานะ balance เสียงซ้ายขวาเอาไว้ที่เที่ยงนะ อันนี้จะเป็นตัว master master ก็คือ เป็นตัวควบคุมเสียงทั้งหมดเฮียต้อยแนะนำมาไว้ที่ตรงกลางก็ได้เที่ยง สามตัวนี้เป็นเบสฮะเป็นเบสสามตัวนี้เป็นเบส เป็นเบสนะอันนี้เป็นเสียงกลางเอาไว้ที่เที่ยงก่อนถ้าลูกค้าชอบกลางมากลูกค้าก็บิดก็เพิ่มไปตัวนี้เป็นแหลมตัวนี้เป็น volume เร่งเสียงทั้งหมดนะ volume เร่งเสียงแต่ลูกค้าถ้าต่อเชื่อมต่อบลูทูธที่เครื่อง pre ลูกค้าอย่าลืมกดตัวนี้นะกด เอ ยู เอ็กซ์ เข้าไป กดเข้าไปปั๊บลูกค้าก็จะเชื่อมต่อบลูทูธได้เลยแต่ลูกค้าไปใช้กับ mix ไปใช้กับโทรศัพท์มือถือไปใช้กับโน้ตบุ๊ก ถ้าถ้าลูกค้ามีสายลูกค้าจะไปเสียบเข้ากับโน้ตบุ๊ก เสียบเข้าโทรศัพท์มือถือนะ ลูกค้าก็ไปเสียบเข้าด้านหลังได้เลยฮะ จะเหลืออีกสองรูนะเป็น ซี ดี นะ ซี ดี อาร์ ซี ดี แอล ลูกค้าเสียบเข้าไปเลยฮะคู่นี้นะ เสียบเข้าตรงนี้ลูกค้าจะไปเสียบเข้าโทรศัพท์มือถือได้แล้ว ต่อตรงสัญญาณจะแรงโน้ตบุ๊กทีวีใช้สาย สามจุดห้า นี่เลยฮะ กด เอ ยู เอ็กซ์ เปิดเปิดสัญญาณเข้าเครื่องนะต้องกดให้ให้มันเปิดเขาเรียกเปิดกดขึ้นมานะ แล้วลูกค้าต้องกดต้องเล่นโทรศัพท์ที่ volume ให้หมดด้วยไม่นั้นเสียงมันจะ drop ก็ หลักๆก็มีมีลูกค้าลูกค้าหลักๆก็มีแค่นี้ที่ไมค์เนี่ย ลูกค้าก็ เอาไว้ที่ครึ่งหนึ่งก่อนก็ได้อันนี้สัญญาณของไมค์นะไมค์ไมค์ลอยตัวที่หนึ่งไมค์ลอยตัวที่สอง อันนี้เครื่องรับของไมค์นะเครื่องรับสัญญาณของไมค์ลูกค้าเอาไว้ที่เที่ยงก่อนก็ได้ถ้าลูกค้ายังดังไม่พอลูกค้าก็เพิ่มไปฮะ สัญญาณของไมค์จะได้แรงๆอยู่ที่ตัวนี้นะ อยู่ที่ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้เป็น volume volume ลูกค้าก็ปรับไว้ที่เที่ยงก่อนก็ได้ volume ของอันนี้ก็จะเป็นเบสละด้านซ้ายมือจะเป็นเบสเป็นเบสนี่เป็นกลางฮะเป็นกลางลูกค้าก็ปรับไว้ ปรับปรับประมาณเนี้ยประมาณ ประมาณบ่ายหนึ่งบ่ายสองนะลูกค้ารู้จัก แล้วลูกค้าก็มาเร่งที่ตัวตัว pre เอา ตัว pre เอานะแต่ถ้าลูกค้าจะปิดเบรกเกอร์ ถ้าลูกค้าต้องการปิดเบรกเกอร์ปั๊บ ลูกลูกค้าสวิตช์พวกนี้สวิตช์ของเครื่องเนี่ยไม่ต้องไปปิดมันหรอกลูกค้าปิดที่ power อย่างเดียวพอ volume power สองตัวเนี้ยลูกค้าปิดที่อย่างเดียวลูกค้าก็มาตัดที่เบรกเกอร์ได้เลย อันนี้ก็จะเป็นระบบ สิบแปด สองคูณสองระบบ mono นะ ก็ระบบแบ่งครึ่งครึ่งหนึ่งไปทำ กลาง ครึ่งหนึ่งไปทำเบสนะถ้าลูกค้ามีเพราะว่าลูกค้าลองศึกษาที่คู่มือที่ที่ที่ของบริษัทนากาชิจะมีให้ไปรายละเอียดเลยนะลูกค้าลองศึกษา ก็แต่ถ้าถ้าแต่ข้างหลังคอร์สไม่ได้กดก็มันมันก็ไม่มีอะไรเพราะ power ของของตัวนี้มันแรงอยู่แล้วลูกค้า เพราะว่าตัวนี้มันแรงอยู่แล้ว ก็เป็นระบบ mono รุ่นนี้ก็สิบแปด สิบแปดได้สี่สองใบ ก็ลูกค้าจะไปทำสิบห้าก็ได้นะก็ดีเลยฮะสิบห้าก็เหลือๆเลย